คำถามจากทางบ้านครับ จากคุณดาราศักดิ์ ครับผม สอบถามค่ะหลวงตา กรณีเกิดสภาวะที่เรารู้สึกทุกข์ เมื่อเห็นชีวิตทางโลกแบบนี้เหมือนทุกข์ไปหมด เมื่อทำการปฏิบัติอานาปานสติแบบนี้ถือว่าปกติไหมคะ
ปกติ นะ เพราะโลกนี้มันเต็มไปด้วยทุกข์ แต่ เราไม่รู้จักทุกข์ นะ เพราะถ้าพูดถึงเรื่องการปฏิบัติพูดถึงเรื่องปฏิบัติจริงๆพูดถึงเรื่องศาสนาเนี่ยหลวงตาพูดถึงเรื่องทุกข์อย่างเดียวนะไม่เคยพูดถึงเรื่องพระธรรมวินัยเลยนะ เขาคิดว่าหลวงตาไม่รู้จักพระธรรมวินัยไง จึงได้พูด หลวงตาเนี่ยเป็นเจ้าอาวาสมาหลายจังหวัดหลายสมัยถ้าเป็นสสก็เก่ามาก ฮะ จำไว้ สร้างวัดมาอยู่มาเยอะแยะถิ่นทุรกันดารนะ นะ เพราะฉะนั้น หลวงตาที่พูดวันนี้ก็คือ พยายามจะ สื่อไป ให้พวกเรามั่นใจ นะ ว่าพระองค์นี้ไม่มีทางที่จะ ความชั่วแม้เท่าเม็ดทรายก็ไม่ทำ จำไว้อย่าทำด้วยเตือนลูกศิษย์ นะ และเรื่องกรรมชั่วเนี่ย แม้แต่น้อยนิดก็อย่าทำ นะ นะ อ้าวมีอะไรไหม
เป็นเรื่องสภาวะครับหลวงตาครับ
อ่าคนละเรื่องเลยนะ <laughs> เอาได้ได้
สอบสอบถามครับจากคุณโจ้ครับ สอบถามสภาวะครับผมทำอานาปานสติได้สองเดือนแต่เมื่อคืนตอนนอนกลับรู้สึกเหมือนพื้นสะเทือนตลอดเวลาแต่ไม่ได้สนใจ ดูลมแล้วหลับไปตื่นมาก็ไม่มีอะไรเลยอยากถามว่ามันคือสภาวะอะไรครับ
สภาวะไม่มีอะไรไง บางทีมันก็มีบางทีก็ไม่มีเห็นไหมมันเกิดเกิดดับดับ นะ บางทีก็สงบบางทีก็ฟุ้งซ่าน เขาเห็นอะไรล่ะเห็นความไม่เที่ยง นะ พอสงบเราก็ไม่อยากให้มันหาย พอฟุ้งซ่านเราก็อยากไม่อยากฟุ้งซ่าน นี่เห็นไหมเราไปแทรกแซง มันฟุ้งซ่านเราก็รู้มันสงบเราก็แค่รู้เนี่ยอย่าไปแก้ไขมันยอมรับมันเห็นมันเฉยๆนะ มันจะเป็นอะไรก็ตาม เราก็กลับมาสู่ของฐานอานาปานสติอยู่กับลมหายใจเห็นรับรู้รู้นะมันคิดดีก็รู้คิดไม่ดีก็รู้นะอย่าไปดีไปชั่วกับมันนะ นี่ เราอย่าไปยุ่งกับมันอย่าเข้าไปตัดสินอะไรทั้งนั้นนี่นี่การปฏิบัติเป็นอย่างนี้เนาะ เออ
คำถามจากคุณทิติพงศ์ครับขอโอกาสถามหลวงตาครับ หลวงตามีวิธีฝึกแบบใดสู้กิเลสตัวลึกๆประเภทความเบื่อความทะนงตน ฝึกแบบใดมันคลายออกแล้วให้เห็นปัญญา ครับ
ก็ฝึกอานาปานี่แหละแต่ถ้ายังไม่เข้าไปถึงตัวนั้นมันก็มีทุกคนแหละ มีความทะนงตนเรียกว่าอัตตาเรียกว่ามานะ ฮะ ทำไว้ ถ้าไม่ทะนงตนมันเป็นพระอรหันต์แล้วล่ะ <laughs> ผู้ไม่มีตัวตนเหรอธรรมดามันก็จะเห็นตัวนี้แหละ โอ้กูเนี่ยช่างร้ายกาจจังนะอย่างเงี้ยเห็นไหมเลยชอบไปไล่ตำหนิติเตียนชอบไปอะไรคนอื่นอย่างเงี้ยเห็นอย่างเงี้ยนะเห็นความไม่ดีของตัวเองอะนะเออ มันถูกต้องแล้วล่ะนะ
ครับถามเกี่ยวกับเรื่องศาสนาครับจากคุณอามีนครับ ศาสนาอื่นพ้นทุกข์ได้ไหมขอรับ
เอายกคำพูดพูดพระพุทธเจ้าไว้กว่าไม่มีรอยเท้าในอากาศ นะศาสนาอื่นก็ได้ถ้ามาฝึกอานาปานสติฝึกแบบ วิธีที่ถูกต้องนะ คือศีลสมาธิเข้าถึงศีลสมาธิปัญญาก็บรรลุธรรมได้ นะถ้านอกจากมรรคนอกจากศีลสมาธิปัญญาแล้วก็ไม่มีนะ มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าประเทศไหนศาสนาไหนนะ มันเป็นสากลนะ ธรรมะเนี่ย ถ้าเราทับถือศาสนาอื่นถ้าเรามาฝึกแบบ แบบพระพุทธเจ้าสอนเนี่ยเห็นไหมนี่คือความหมายก็บรรลุธรรมได้ นะจำไว้ เออ นะ
ถ้าไม่มีพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้น ก็ไม่มีผู้ที่จะบรรลุไปเป็นพระอรหันต์ใช่ไหมครับ
ไม่มีนะ มันเป็นปัจเจก ปัจเจกก็หมายถึงทำไมเป็นปัจเจกคือสอนใครไม่ได้คือตรัสรู้ นะแบบไม่รู้เรื่องอะไรหรอกนี่ปัจเจกคำว่าปัจเจกถ้ารู้ท่านต้องสอนสิ บางทีพระอรหันต์เนี่ยไม่ใช่รู้มากนะบางองค์สอนใครไม่ได้เลย อย่าเข้าใจผิดนะพระอรหันต์รู้ธรรมต้องสอนคนนั้นคนนี้ไม่มีบางองค์นี่ไม่สอนใครเลยบางคนตายในป่าเลย ด้วยนิสัยวาสนาเข้าใจไหม อย่าเข้าใจผิดนะไอ้คนที่พูดเก่งๆเนี่ยไม่ใช่พระอรหันต์นะแม้แต่พระสิ้นคิดเนี่ยก็อย่าไปเชื่อนะ นะ จำไว้
เมื่อกี้อย่างคำถามเนี่ยที่บอกว่า
ไม่มี ทำไม่ได้ คำว่าศาสนาอื่นเนี่ย ไม่ใช่ไปทำปฏิบัติแบบศาสนาเขานะ ถ้าเขามาปฏิบัติเห็นไหมบุคคลใดเป็นอยู่ในชอบโลกจะไม่ว่างอย่าพระอรหันต์หลวงตาหมายถึงถ้าศาสนานับถือศาสนาแต่มาปฏิบัติแบบพุทธเนี่ยมันก็บรรลุได้ พระพุทธเจ้าก็เป็นพราหมณ์มาก่อนนะ เข้าใจไหม จำไว้ เจ้าชายสิทธัตถะเนี่ย เข้าใจไหม เป็นพราหมณ์เลยเห็นไหมตอนประสูติโกณฑัญญะหรือพราหมณ์ร้อยแปดหรืออะไรเนี่ยยังมาต้องมาทำนายอยู่เลยเห็นไหม เพราะงั้น ถ้าเป็นพราหมณ์นะ ฮะ ก็ยังบรรลุตรัสรู้ได้เห็นไหมล่ะถ้าปฏิบัติถูกต้องตามมรรค นะตามวิธีเห็นไหม ทำไมจะเป็นไม่ได้ แต่ถ้าปฏิบัติผิดนะเป็นสัมมาทิฏฐิเป็นมิจฉาทิฏฐิยังไงมันก็เป็นไม่ได้ท่านถึงบอกว่าไม่มีรอยเท้าในอากาศก็หมายถึงทำวิธีอื่นไม่มี นอกจากศีลสมาธิปัญญา ทางสายอื่นไม่มีเห็นไหม ต้องแยกนะว่าศาสนาอื่นเนี่ยถ้าปฏิบัติเหมือนเขามันก็ไม่ได้ นะ ถ้ามาปฏิบัติแบบเนี้ยถึงจะนับถือศาสนาไหนก็ตาม มาประฝึกแบบ พระ <laughs> พุทธเจ้าสอนเนี่ย มันก็บรรลุได้ความหมายอ่ะนะนี่
หลวงตาหมายถึงฝึกนี่คือเจริญอานาปานสติใช่ไหมครับเจริญสติใช่ไหมครับ
เอ่อมรรคเอาว่าไงมรรคสตินี่แหละ อย่าลืมว่าแก่นแท้อานาปานสติคนจะเข้าใจว่าสติปัฏฐานสิสติ ฐานของสติ เข้าใจไหม แม่ ว่าพูดกายในกายจิตในจิตเอ่ยเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมมันก็อยู่ตรงที่เดียวกันนี่แหละสติ จำไว้นะฝึกสติ สติสติตัวเดียวนะมันพอ ถ้ามันมีกำลังนั่นแหละ ฮะ
พอดีมีความเห็นว่าต้องละสังโยชน์ครับถึงจะบรรลุได้ครับ
โอ้ย ละยังไงล่ะ ไปอ่านหนังสือด้วยนะโอ้ยสังโยชน์ตัวนี้กูละได้แล้วอย่างเงี้ยนะ พระอรหันต์บางองค์เนี่ยนะ จะบอกให้ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยฟังธรรมแป๊บ ไปแล้วถึงอรหัตผลแล้ว ฮะ ทุกวันนี้โอ้ยเนี่ยสังโยชน์มีสี่มีห้ามีเจ็ดมีสิบกูละได้อย่างนั้นอย่างเงี้ย เอาไปเอามาเฮ้ยกูยังละไม่ได้เอาไปเอามาสับสนอยู่เงี้ยนะที่จริงเนี่ยเป็นวิธีที่ท่านสอนเฉยๆหรอกที่จริงเนี่ยดับที่จิตดวงเดียวนะมันดับหมดแหละดับที่เหตุมันนะนะ นะจำไว้เหมือน memory เนี่ย นะ จิตที่เหมือน memory ถ้าเราเนี่ย นะ ถอด memory ทิ้งหรือทำลบข้อมูลใน memory ทิ้งเนี่ย ฮะ มึงจะไปละอะไรล่ะ ที่จริงไม่ได้ละหรอกมันทำมันละของมันเองมันวางของมันเองไม่มีใครเขาไปแก้ไปละหรอกถ้าเขาไปแก้ไปละมีเจตนามึงละไม่ได้หรอกไปคิดละเอานะนะ ไม่มีทางหรอก อันนั้นเป็นธรรมสัญญาเป็นธรรมขั้นสัญญา นะ นะ จำไว้ คนจะละกิเลสได้เนี่ยนะ เขาใช้คำว่าละในภาษาสมมุติ แต่ที่จริงไม่มีใครละหรอก นะเพียงแต่ปฏิบัติไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่มันจะตัดกระแสพวกนี้เอง นะ ไม่ใช่เอาความคิดไม่ใช่เอาเหตุผลไปนั่งคิดละนะนะ <laughs> คิดแก้คิดนะนะ ตาบอดจูงตาบอดนะเดินอ้อมไปอยู่เงี้ย ไม่ถึงไหนหรอก
อ๋อดูลมไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็มันจะเป็นเป็นของมันเองใช่ไหมครับ
อืม พระอานนท์เนี่ยบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์เนี่ย ยังไม่ได้ละอะไรจะนอนด้วยซ้ำไป ฮะ แวบเดียวนั่นน่ะ ฮะ <laughs> ตลก อันนั้นมันเป็นภาษาพูดพวกเรียนอภิธรรมพวกเรียนบาลีพวกเรียนอะไรนะถ้านักปฏิบัติจริงๆเนี่ยโอ้กูจะละตัวนี้กูจะละตัวนี้ <laughs> โอ้โหมึงวุ่นวายใจห่าเลย เห็นสิ่งนั้นเกิดขึ้นเห็นเกิดดับเกิดดับรู้เท่าทันนะมีสติเห็นอยู่เด่นอยู่นะเออไม่ได้เข้าไปละอะไรหรอกแค่รับรู้นะ เออไม่เข้าไปยุ่งไปแทรกแซงอะไรรู้เฉยๆรู้ซื่อๆคือการฝึกสตินี่ไม่เข้าไปแทรกแซงนะนี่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  อืม
หลวงตาครับจาก ญี่ปุ่นครับชมอยู่ญี่ปุ่นเจ้าค่ะคุณโนริโกะ กราบถามหลวงตา
ไอ้
ครับอยากทราบว่าเวลาทำอานาปานสติ อานาปานสติแล้วทำไม หัวเต้นแรงคะผิดปกติแต่ดูไปสักพักก็รู้สึกดีขึ้น
อ๋อหลวงตาก็พูดเลยไง ถ้าฝึกอานาปานสติ ที่จริงไงจิตใจเนี่ยไม่ใช่หัวใจนะ ห้องทำงานของจิตที่เรียกว่าจิตจริงๆคือสมองเนี่ยหัวเนี่ย อันนี้หัวใจเป็นอวัยวะ สูบฉีดเลือดเป็นธาตุ แต่จิตเนี่ย มันไม่มีตัวตนแต่ห้องทำงานมันอยู่สมอง ถ้าเราฝึกอานาปานสติถ้ามีกำลังของฌานของสมาธิจะเริ่มหัวตึงๆชาๆคือมันจะไปทำหยุดคิด นะ เหมือนคนบอกหยุดคิดไม่ได้เนี่ยมึงฝึกอานาปาฝึกให้มันนั่นก่อนมึงจะรู้ว่ามึงคิดไม่ได้เลย หัวจะชาตึงเป๊ะโอ้อย่างเงี้ยแต่เราจะรู้สึกมันไม่มีอะไรมามันรู้สึกแทรกแซงมันมันมีอะไรอยู่ในตัวเราใหม่ๆแล้วรู้สึกว่ามันตึงมันปวดที่จริงมันไม่ได้ปวดหรอก มันมันเข้าไป อ่ายึด ยึดพื้นที่ นะ กำลังของสมาธิกำลังของสติเนี่ยเนี่ยมันจะเข้าไปยึดไม่ให้คิดมากเอาไปมาถ้ามันตึงมากๆนี่คิดไม่ได้เลย เราไม่ได้ไปหยุดมันหรอกมันหยุดเอง ฝึกไปเถอะฝึกสมาธิฝึกอานาปาเนี่ยนี่นะ นะ นั่งใช่ละทีนี้เห็นไหม หัวตึงไปคิดอะไรไม่ได้หรอกคิดอยากคิดยังคิดไม่ได้เลยนะว่างเลยนะทีนี้เห็นไหมหยุดหมดนะ เออ โอ้หยุดแบบนี้เนี่ยอัศจรรย์มากกว่าหยุดหยุดเข้าฌานอีกนะ นี่เขาเลยหยุดด้วยวิปัสสนา จำไหมหยุดคิดนี่มีอยู่สามวิธี หนึ่งหยุดโดยธรรมชาติคือหลับนี่แหละเรานอนหลับมันว่างอยู่นะถ้ามันไม่ว่างเนี่ยมึงเป็นบ้าตายเป็นโรคประสาทตายแล้วความคิดเนี่ยนี่มันมันว่างโดยธรรมชาติหนึ่งอยู่ความคิดสองหยุดด้วยสมาธิ ถ้ามึงคิดอยู่มึงไม่ได้เป็นสมาธิหรอก นะจะไว้นิวรณ์ล้วนๆนะเพราะนิวรณ์กับสมาธิเนี่ยเป็นข้าศึกต่อกัน ถ้ามีนิวรณ์สมาธิไม่เกิดขึ้นเด็ดขาด ถ้ามีสมาธินิวรณ์ไม่มี จำไว้ เพราะฉะนั้นมันเป็นข้าศึกต่อกันนะเพราะฉะนั้นถ้าไปนั่งคิดเนี่ยมันเป็นนิวรณ์วิจิกิจฉา เอาละสงสัยไปตั้งคำถามอยู่ตลอดนี่นี่นี่นะนี่นะอ่า เต็มไปด้วยความคิดแหละเท่านี้นะ ถ้าเป็นสมาธิเนี่ย ความคิดไม่มีหรอกจำไว้และวิธีที่สามคือหยุดด้วยวิปัสสนา นี่การหยุดคิดปรุงแต่งเนี่ย วิสังขารสังขารคือความ วิสังขารคือนิพพานอสังขตะคือนิพพานคือหยุดปรุงแต่งนั่นแหละนอกนั้นเป็นสังขตะเป็นสังขาร คือเป็นสมมุติเป็นความคิดทั้งหมดนั่นแหละ เห็นไหม จำไว้ เนาะโอ้วันนี้พูดตั้งนานแล้วนะเนี่ย มีอีกไหม
หลวงตาครับจากคุณยานิสาถามว่า ขอสอบถามเจ้าค่ะมีสภาวะเกิดปีติได้ง่ายๆเจ้าค่ะเราต้องพยายามลดอาการปีติไหมเจ้าค่ะ
ไม่ต้องนะ ไม่ต้องปีติไม่ต้องหรอกมันจะลดของมันเองไม่ใช่ไปยึดนะมันเป็นเองเองนะมันเห็นเกิดอยู่เรื่อยๆแหละ นะปีติเนี่ยปีติดีนะมันยิ่งมีกำลังอะนะร่างกายจะกระชุ่มกระชวยมากปีติปีตินะฌานสองเนาะอ่าวันนี้หลวงตาก็พูดมามีคนดูไหม โอ้ยทำไมน้อยจัง
ถามหลวงตา ก็คือ ตอนยังไม่มี ศาสนาพุทธหรือยังไม่มีพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นบนโลกเนี่ย สะอาพวกพราหมณ์หรือพวกเหล่านักโยคีต่างๆเนี่ยเขาก็ภาวนาเขาก็บำเพ็ญเพียรเพื่อไปสู่ความไม่ตายหรือความเป็นอมตะ เขาก็เจริญลมหรือเจริญสมาธินะครับทำไมไม่ถึง
อืม สมัยก่อนเนี่ยเขาไม่ได้ฝึกอานาปานสติ เขาฝึกปานายามะ เข้าใจไหมอย่าเข้าใจผิดนะฝึกเขาเรียกถ้าเป็นภาษา ปฏิบัติคือเรียกอารัมมณูปนิชฌานคือเพ่งฌาน ฌานเป็นคำกลางๆแปลว่าเพ่งพวกนั้นเพ่งอารมณ์เดียวเพื่อให้เข้าฌาน เรียกว่าอารัมมณูปนิชฌาน เราเป็นภาษา นั้นเขาเรียกปานายามะฝึกลมปราณ
ทำไมเขาถึงไม่ถึงตรงตรงนี้ครับเพราะ
เพราะเขายังไม่มีพระพุทธเจ้าตรัสรู้ที่จริงเขาก็พยายามค้นหานะ อ่าเห็นไหม ค้นหามากเลยนะเห็นไหมเป็นโยคีไปฝึกเขาไปอยู่ในป่าลิบสมัยนั้นป่าเยอะเห็นไหมขนาดเมืองยังไม่เจริญเขายังเข้าป่าลิบเลย
ก็เข้าถึงความว่างด้วยนะครับ
เข้าสิเป็นฌานสมาบัติเป็นฌานเยอะแยะนะนี่มีฤทธิ์มีเดชแต่มีฤทธิ์มีเดชไม่ใช่ไปรู้ธรรมะนะจำไว้ มีฤทธิ์มีเดชทำความชั่วเยอะแยะเห็นไหมตกนรกหมกไหมอยู่เห็นเทวทัตไหมอ่าได้สมาบัติแปดเนี่ยเห็นไหมอ่าอภิญญาห้าก็ตกนรกอยู่ไม่ใช่ไปรู้ธรรมะไปรู้ความดีความชั่วนะหลงเลยซ้ำไปนะจำไว้ไม่ได้ละกิเลสสักน้อยหนึ่งนะฌานเนี่ยไม่ได้สามารถละกิเลสนะแต่สติปัญญาต่างหากเห็นไหม ต้องมีสติ <coughs> ต้องมีวิปัสสนา <coughs> ใช่ เพราะพระพุทธเจ้าเนี่ย ท่านก็เลยมาฝึก คือเข้าฌานเนี่ยมันเข้าไปลึกเลยเข้าไปไงมันไม่ทุกข์ เออ
แล้วตรงเนี้ยครับ ผมจะเพราะว่าผมยังไม่สิ้นสงสัย
อืม
ผมยังไม่สิ้นสงสัยก็เลย
ใช่
ถามอยู่เรื่อย
เออ
พระพุทธเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ย ลืมอานาปานสติ แต่ตอนเล็กๆทำไมอานาปานสติ
มันไม่ลืมหรอกคม นะด้วยนิสัยวาสนา อ่ะถ้าไม่ได้ฝึกอานาปานสติมาแต่ต้น เข้าใจไหมการบำเพ็ญเป็นโพธิสัตว์เนี่ย ท่านก็ฝึกฌานนี่แหละ นะ
สาธุ สาธุค่ะ แอดมินก็จะขอปิดไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอความสุขความเจริญจงมาเกิดมีกับทุกท่านค่ะ